มันทำให้คนที่ เราต้องการให้เขาเอ็นดูให้เขารักให้เขา พอใจเนี่ยเกิดความพอใจเราได้
ตัวอย่างเรื่องราวเกี่ยวกับไสยศาสตร์ว่าด้วยคาถามหานิยมในตำราเก่าแก่ของเมืองพระตะบองกัมพูชา ความเชื่อแต่โบราณที่พบได้ในประเทศไทยเช่นกัน โดยพื้นฐานวิถีวัฒนธรรมที่มีร่วมกันมาแต่เดิม นี่จึงเป็นหนึ่งในหนังสือต้นฉบับภาษากัมพูชาที่ถูกคัดเลือกมาแปลเป็นภาษาไทย รวมถึงหนังสืออีกหลายประเภท ทั้งเรื่องสั้น นวนิยายร่วมสมัย หนังสือสำหรับเด็ก สารคดี และอีกมากมาย ภายใต้โครงการแปลหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมแห่งชาติอาเซียน ที่เปิดรับสมัครและคัดสรรนักแปลภาษากัมพูชา เพื่อจะทำการแปลหนังสือเบื้องต้น 13 เล่ม หากก็ไม่ง่ายและถือเป็นความท้าทายของผู้คัดสรรนักแปลรุ่นใหม่
ในโครงการนี้มีโครงการ มีเล่มหนังสือที่จะแปลก็คือตำราเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะครับ อยู่เล่มหนึ่งนะครับแต่ว่า เท่าที่ มีการส่งมารอบแรกนี้ยังไม่มีใคร <laughs> ยังไม่มีคนที่รับสมัครแปลเพราะว่าเรื่องไสยศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มันเป็น มันซึมมันแทรกซึมหรือมันปะปนอยู่ในความคิดในวัฒนธรรมของเขมรของกัมพูชา
เข้าใจทั้งในภาพรวม เข้าใจทั้งในมิติที่ลุ่มลึกของวัฒนธรรม ซึ่งอาจจะมีความเหมือน อาจจะมีความคล้ายคลึง หรืออาจจะมีความแตกต่าง เขาก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจที่สามารถถ่ายทอดความรู้เหล่านั้นเนี่ยคือตัวฉบับแปลเหล่านั้นเนี่ยให้มาเป็นภาษาไทยคือในกรณีของคำว่าประหยัดเนี่ย คำนี้ในภาษาไทยปัจจุบันเราใช้ในกรณีของเรื่องของการประหยัดเงินนะครับหรืออะไรต่างๆแต่จริงๆความหมายดั้งเดิมของภาษาเขมรที่ใช้เขาแปลว่าให้ระมัดระวัง
โครงการแปลหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมแห่งชาติอาเซียน มีแผนจัดแปลหนังสือจาก 9 ชาติอาเซียน โดยในระยะยาว 3-5 ปี มีแผนแปลให้ได้ประเทศละ 50 เรื่อง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสถานทูตในแต่ละประเทศ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคัดสรรหนังสือมาแปลเป็นภาษาไทย ไม่เพียงสร้างความเข้าใจระหว่างประเทศ หากยังเป็นส่วนหนึ่งที่หวังสร้างความคึกคักให้กับวงการวรรณกรรม
ในที่สุดเราตกใจกับตัวเลขที่เราจะได้นักแปลมาจำนวนถึงประมาณ ร้อยคน ร้อยกว่าคน นี่เป็นการระดมนักแปลที่มากที่สุดตั้งแต่เคยมีประเทศนี้นะครับ หลังจากที่คัดเลือกนักแปลแล้วนะครับ คัดเลือกบรรณาธิการเพื่อที่จะตรวจแก้ต้นฉบับจนกระทั่งได้ต้นฉบับแล้ว เราก็จะประกาศให้สำนักพิมพ์ทั้งหลายในประเทศไทยมารับต้นฉบับไปพิมพ์ฟรี ไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้ต้นฉบับฟรีเขาก็ย่อมทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าไม่ต้องลงทุนในส่วนนี้ นั่นแสดงว่าหนังสือจะราคาถูกลง เรามีโครงการอีกโครงการหนึ่งที่ทำอยู่ รองรับไว้แล้วก็คือว่าโครงการร้านหนังสืออิสระในทั่วประเทศไทย ขณะนี้เรามี ร้านหนังสืออิสระอยู่ในมือเกือบ60 ร้านนะครับ หมายความว่าร้านหนังสือเหล่านี้ในอนาคตจะเป็นคนช่วยขายหนังสือในโครงการนี้
มันก็มีคำที่บอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง ก็ต้องดูว่าเขาอ่านหนังสืออะไร เนี่ยไอการที่เรา แต่ว่าที่เดิมที่ผ่านมาก็คือว่าตัวภาษาเนี่ยมันเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะอ่านหนังสือของเขาได้ ทีนี้ถ้าเราบอกว่าชาติอาเซียนเป็นเพื่อนกับเรา เป็นเพื่อนบ้านกับเรา เราอยากรู้เรารู้จักเขาด้วยการอ่านหนังสือว่ารู้ว่าเขาอ่านหนังสืออะไรเนี่ยไอการแปลเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเข้าใจ
เบื้องต้นยังมีการเปิดรับสมัครนักแปลอีกหลายภาษาใน 4 ประเทศ คือสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ บรูไน และอินโดนีเซีย โดยนักแปลจะได้รับค่าตอบแทน 5-7% จากยอดพิมพ์ ซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่าน โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม